เรียนออนไลน์ บายครูก้อง
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกับคุณครูแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้และป่าไม้นะครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้างแต่ตอนนี้คุณครูขอทานอาหารก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้คุณครูได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ คุณครูจะมาพูดต่อเลยเรื่องประโยชน์ของต้นไม้ แต่คุณครูจะบอกนักเรียนเลยก็ไม่โอเคอ่ะคุณครูอยากรู้ว่านักเรียนจะสามารถบอกคุณครูได้หรือเปล่านะว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้าง สำหรับการตอบคำถามของของคุณครูในวันนี้จะให้นักเรียนได้อัดคลิปบอกประโยชน์ของต้นไม้แล้วส่งให้คุณครูทางไลน์นะครับครูจะนำเอาความคิดของนักเรียนนะครับ มาประมวลแล้วคุณครูจะมาเฉลยในคลิปถัดไปนะครับแล้วส่วนวันนี้ คุณครูจะมีนิทานมาเล่าให้กับเด็กๆได้ฟังนะครับอยากฟังกันไหมครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนิทานกันเลยดีกว่าครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กน้อยคนหนึ่ง และมีต้นแอปเปิลอยู่ต้นหนึ่งเด็กน้อยคนนี้ชอบมาวิ่งเล่นรอบๆต้นแอปเปิลแล้วเขาก็ชอบปีนไปบนต้นแอปเปิลแล้วเก็บลูกแอปเปิลกินอย่างมีความสุข หลังจากที่เขาชอบวิ่งเล่นและชอบกินแอปเปิลแล้ว เขาก็ได้หายไปวันหนึ่งเด็กน้อยคนนี้กลับมาหาต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลก็เลยถามเด็กน้อยว่า มาเล่นกับฉันเหรอ มาหาฉันเหรอมาเล่นกับฉันเหรอ เด็กน้อยตอบต้นแอปเปิลไปว่า ฉันไม่อยากเล่นกับต้นแอปเปิลแล้วฉันไม่อยากมาวิ่งมาวิ่งเล่นใต้ต้นแอปเปิลแล้วฉันอยากได้ของเล่น ต้นแอปเปิลก็เลยบอกว่า เก็บลูกแอปเปิลของฉันไปขายสิเด็กน้อยดีใจมากปีนขึ้นไปบนต้นเก็บลูกแอปเปิลจนหมดเลยเด็กน้อย หายไปหลายปี ในที่สุดเขาก็กลับมา หาต้นแอปเปิลอีกครั้ง ต้นแอปเปิลดีใจมากเขาก็เลยถามเด็กน้อยคนนั้นไปว่า มาหาฉันเหรอมาเล่นกับฉันเหรอ เด็กน้อยก็ตอบต้นแอปเปิลไปว่า ไม่หรอกฉันไม่ได้มาเล่นด้วยตอนนี้ฉันมีครอบครัวแล้วฉันมีภรรยาฉันมีลูกฉันอยากได้บ้านให้บ้านฉันได้ไหม หลังจากนั้น ต้นแอปเปิล ก็บอกว่า ตัดกิ่งก้านของฉันไปสร้างบ้านสิ เด็กน้อยคนนั้นดีใจมากเขาได้ตัดกิ่งก้านสาขาของต้นแอปเปิลเอาไปสร้างบ้านจนหมด แล้วเขาก็จากไปอย่างมีความสุข เด็กน้อยจากต้นแอปเปิลไปหลายปีมาก วันหนึ่งเขาได้กลับมา แต่เขาดูแก่ลงมาก เขาดูชราลงมาก ต้นแอปเปิลก็เลยถามเด็กน้อยคนนั้นว่า มาหาฉันเหรอ มาเล่นกับฉันเหรอ เด็กน้อยคนนั้นตอบกับต้นแอปเปิลไปว่า ฉันไม่ได้มาเล่นด้วยหรอก ฉันรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต รู้สึกผิดหวังกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง บนโลกใบนี้ ฉันอยากได้เรือ เพื่อที่จะได้ท่องเที่ยวไปในดินแดนที่ไกลแสนไกล เธอให้เรือฉันได้ไหม ต้นแอปเปิลก็เลยบอกเด็กน้อยคนนั้นไปว่า ตัดลำต้นของฉันไปสิ เอาไปทำเรือ เธอจะได้ท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล เด็กน้อยคนนั้นก็ได้ท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลายปีผ่านไป เขาได้กลับมาหาต้นแอปเปิลนั้นอีกครั้ง เด็กน้อยคนนั้นได้กลับมาหาต้นแอปเปิลไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นแอปเปิลหลายปีผ่านไป เด็กน้อยได้กลับมาหาต้นแอปเปิลต้นนั้นอีกหนึ่งครั้ง แต่ครั้งนี้เขาดูแก่ลงมาก ต้นแอปเปิลเลยพูดกับเด็กน้อยคนนั้นว่า มาหาฉันเหรอ ฉันไม่มีอะไรให้เธอแล้ว ตอนนี้ฉันเหลือเพียงตอไม้เก่าๆ ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เด็กน้อยคนนั้นได้ตอบกับต้นแอปเปิลไปว่า ฉันไม่ได้ต้องการผลแอปเปิลอีกแล้ว เพราะฉันไม่มีฟัน ฉันไม่ได้อยากปีนป่ายต้นแอปเปิลอีกแล้ว เพราะฉันไม่มีเรี่ยวแรงในการปีนป่าย ฉันขอแค่ที่พักพิงให้ฉันได้พักเอนกายอย่างสบาย ต้นแอปเปิลรู้สึกดีใจมาก เขาเลยพูดไปว่า ฉันเหลือเพียงตอไม้เก่าๆผุพังนี้ สามารถจะเป็นที่พักพิงให้เธอได้หรือไม่ เด็กน้อยคนนั้นไม่ตอบอะไร เด็กน้อยคนนั้นก็ได้เอนกาย เอาหัวหนุนตอไม้เก่าๆที่ผุพังนั้น เขาหลับอย่างมีความสุข ต้นแอปเปิลก็มีความสุขเช่นกัน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับนิทานของคุณครูในวันนี้ ถ้าหากว่าใครได้ฟังนิทานของของคุณครูจนจบนะครับ จะรู้เลยว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้าง ทบทวนชิ้นงานนะครับ นักเรียนจะต้องอัดคลิปบอกประโยชน์ของต้นไม้ แล้วส่งมาให้คุณครูนะครับ และในวันนี้ขณะนี้คุณครูนะครับ อัดคลิปอยู่ที่ By the River นะครับ ถ้านักเรียนและผู้ปกครองท่านใดสนใจอยากที่จะมารับประทานอาหารในบรรยากาศแบบนี้นะครับ เชิญได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับไปเจอกันในห้องเรียนครับผม รายงานที่สามวันนี้นะครับ เราจะมาทำไม้คาดผม ต้นไม้กันนะครับ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับก็จะมีลวดกำมะหยี่สีเขียวนะครับ มีกระดาษสีนะครับ มีกระดาษลังนะครับ มีลวดเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็มีไม้คาดผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงมือ ทำกันเลย อันดับแรกนะครับ นักเรียนจะต้องตัดกระดาษอันนี้นะครับ เป็นวงกลม จำนวนสองอันนะครับ ถามว่าอันใหญ่ไหม คุณครูเอาอันเล็กเพราะคุณครูอยากได้ต้นไม้อันน้อยๆ คุณครูไม่อยากได้ต้นไม้อันใหญ่นะครับ แล้วก็กระดาษลัง กระดาษลังอันนี้เราจะเอามาทำเป็นต้นไม้นะครับ เราใช้ไม้บรรทัดนะครับ ทาบลงไปแล้วตัดหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ พอเราได้แล้วอย่างนี้นะครับ เราก็ม้วน ม้วนเลย พอม้วนได้อย่างนี้นะครับ เราก็ทากาวอย่างนี้นะครับ เราก็ทากาวไว้ก่อน ทำไมเราต้องทำอันนี้ก่อน เพราะว่า ถ้าเราไม่ทำอันนี้ไว้ก่อนเนี่ย เวลาเราทากาวอ่ะ มันก็จะไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอายางวงรัดไว้ นี่เอายางวงรัดไว้นะครับ รัดไว้ก่อนเลย รัดไว้ทำไม รัดไว้ให้มันแน่นๆ เพื่อที่กาวจะได้ติดนะครับ เสร็จแล้ว คราวนี้คุณครูบอกว่าให้ตัดอันนี้ไว้ใช่ไหมครับ ตัดไว้กี่อันเอ่ย ตัดไว้สองอันนะครับ อันนึงคุณครูจะเจาะรูเล็กๆสองรู แล้วก็นำลวดนะครับ นำลวดเส้นเล็กนี้ สอดไว้ก่อน เพื่อที่เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นฐานนะ เป็นฐานเอาไว้มัดติดกับ ไม้คาด แล้วก็จะมาทำลวดกำมะหยี่เส้นนี้ต่อนะครับ โดยการที่เราจะ ขดลวดนี้ก่อนนะครับ ขดแบบนี้เลย หรือถ้าเรียนไม่ไม่ถนัดนะครับ ให้ขดกับดินสอได้เลย แบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราดึงออกมาจากดินสอ นะครับ แล้วเราก็มาปรับขนาดนะครับ ให้ที่เราขดไว้เนี่ยเท่ากับวงกลมที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาทากาวที่วงกลม ทาไม่ต้องเยอะนะครับเราก็เอานี้แปะลงไปเลย โดยที่นะครับให้ลวดเนี่ยเสมอกับขอบกระดาษ แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะเอาส่วนนี้นะครับมาใส่ กับ กระดาษที่เราม้วนไว้อันนี้น่าจะติดกาวแล้วนั่นไงเห็นไหมครับติดแล้วแล้วเราก็ทากาว แล้วเราก็เอาอันนี้มาแปะลงไปเลย แล้วเราก็จะได้เป็นต้นไม้เล็กๆแบบนี้ เราก็จะทากาวด้านล่างเพื่อที่จะเอามาแปะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทากาวด้านล่างมันเลย นี่นะครับ แล้วเราก็เอาต้นไม้นี้มาแปะลงแบบนี้เลย นี่นะครับเราก็จะได้ต้นไม้ที่อยู่บนลวดนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอามาผูกติดกับ ไม้คาดผมนะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะได้ต้นไม้ดึงๆอยู่บนไม้คาดผมของเราแบบนี้ลอง เอาผีเสื้อออกก่อน นี่ ลองลองดูนะครับ ว้าวเป็นไงบ้างกับไม้คาดผมต้นไม้ดึงดึงดึงสำหรับวันนี้นะครับเราก็ทำผลงานชิ้นนี้ได้สำเร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย